แน่จัดจุดสิมิลันอะไรไปบ้างอะ
จับข้องเนี่ย
ไม่ดับข้องดี
ในแคบเอาไปอย่าง
ได้ไปรีวิว วันนี้วันที่ 21 มีนาคม 63 นะครับหนีโควิด ไปตกปลา เอา
ลูกเทพ
นะครับ วันที่ เอาแล้ววันนี้ 21 มีนา 63 เตรียมของเป้าหมายไป สิมิลัน ส่งได้สิมิลันนะ ส่งได้สิมิลันวะ
หลังเกาะเป็ด หลังเกาะเป็ด
โอ้ยทิม เตรียมของก่อนนะครับ เบลอ ไม่ได้ไป10 กว่าปีแล้วครับ ไปรอบนี้ ใช้อะไรบ้างครับ ไปรอบนี้ใช้รถได้มั้ง ไปเท่าไหร่2 คืน
2 คืน 2 วัน
2 คืน 2 วัน
ใช่ของชิมาโน่กันเลย
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ราคาบอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวเมียรู้ <laughs> รอบนี้2 คืน 2 คืน 2 วัน อุปกรณ์ที่ใช้ก็ ครับ ค่อนข้างจะเยอะหน่อย เดี๋ยวว่างๆค่อยทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวครับ อันนี้เอา อุปกรณ์ที่ใช้รอบนี้ก่อน
ไปอีกหลายตัวก่อน
เอาตัวที่ใช้
สายมัดตกตัวแล้วแต่
ให้ชัดๆ ตัวนี้
เทล่า
ใช้ แล้วแต่สถานการณ์ใช้ตัวไหนครับตัวนี้ใช้ทำอะไรครับ
ตี popper ตี popper ตัวหรอกตัวแบบเรียบ
อันนี้
ตัวนี้เอาไว้ jig
อันนี้อะไรบอก
รอก jig
รุ่นยี่ห้อ
jigger F Custom ครับเบอร์2000
ราคาแล้วแต่หาได้
ราคาก็ พูดเยอะครับเจ็บคอ
ราคาเป็นความลับของคนตกปลานะครับ
ราคาความลับถ้าคนตกปลาก็จะรู้กัน
คนตกปลาเขาจะรู้กันนะครับ แต่ถ้าเมียจะไม่รู้
ครับ ถ้าบอกเมียก็
อันนี้ เอาไป
อันนี้ไว้ cast เนี่ยครับ
ตกอะไร ฮะ
ของชิมาโน่เหมือนกันครับ ไว้ cast ก็อินซี ใส่เหยื่อ casting
ตัวนี้
อันนี้ทอซ่า
ตัวเนี้ย
เอาไว้ตกหน้าดิน
รอบนี้กะว่าจะได้อะไรบ้างครับ
มันแล้วแต่น้ำแต่ลม
เที่ยวโก้นนะเที่ยวโก้นได้อะไรมั่งมา ทีมได้มา
รอบที่แล้วเยอะๆก็หัวเสียม
ที่ได้เยอะๆ
หัวเสียม ปลามงติดฟ้า
หัวเสียมปลามง หัวเสียมนี่ผากลางเดี๋ยวอะไร
หัวเสียมมัน
ฮะเหมือนกัน
หัวเสียมเหมือนกัน
นี่กลัวลูกเบลเลอร์เลย ตะกัวลูกเบลเลอร์
หมด ทั้งปวงแล้วแต่ เกม อันนี้ไม่ต้องพูด คนตกปลารู้กันครับไม่ต้องพูดเยอะครับ
รอบนี้เอาไป กี่คันครับ
ก็ประมาณ ตามจำนวนรอบก็ติดประมาณ8ตัว8คัน
แซงไม่ค่อยพอ ไหน
อันนี้เป็นลอกเป็นคัน
ตัวไหน
slow ครับ
ตัวไหนเด็ดๆบ้างครับ
ตัวนี้สองคันนี้ครับเด็ด คนตกปลาจะรู้กัน ในสาย slow jig ตัวนี้เป็นทากามิ ตัวนี้เป็นของชิมาโน่ เคนชิน
ยี่ห้ออะไรนะ
ชิมาโน่ คันของชิมาโน่รุ่นเคนชิน
รุ่น
ใช่ไหม
เนี่ย
สามคัน spinning มาตกหน้าดิน มันต้องดู สถานการณ์ดูน้ำดูลมด้วยครับว่าจะใช้เกมอะไร
ยี่ห้ออยู่ตรงไหนอ๋อนี่